สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับช่างปองนะครับจากร้าน Mister Service อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาซ่อมนะครับตัวลำโพง JBL BoomBox นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่เหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแหละนะมันจะเล็กกว่า Party Box นะถ้า Party Box เขาจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมอันนี้จะเป็นทรงกลมคล้ายๆพวกชาร์จสามชาร์จสี่นะครับโอเคครับตัวนี้เบื้องต้นนะลูกค้าบอกว่าเปิดไม่ติดผมก็เช็คตัวพอร์ตชาร์จตัวอะแดปเตอร์ต่างๆและมีไฟมาหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดแล้วก็ดูจากสภาพตัวเครื่องก็ลุยมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเห็นไหมเยินหมดเลยนะครับมีรอยเต็มเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดูก่อนว่าอะไรเสียที่ผมเจอบ่อยนะครับตัวนี้ก็อายุเขาค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วก็ส่วนใหญ่ก็แบตเตอรี่นะครับที่เสียบ่อยมากนะครับแล้วก็สังเกตอีกอย่างเหมือนเวลาวางเนี่ยมัน มันจะ ไม่เรียบเห็นปะมันจะตุงๆอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแบตเตอรี่อาจจะบวมนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวมาเริ่มแกะเลยครับ มาก็ตัวใหญ่นิดนึงนะครับก็เวลาซ่อมก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ต้องใช้พื้นที่ รุ่นที่เราเคยซ่อมใหญ่สุดก็จะเป็นตัว JBL Party Box นะครับตัว Party พันนะครับ แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาค่อยๆเอาออก น่าจะใช้งานคุ้มมากอะตัวเนี้ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจัดการคีนให้เอี่ยมเหมือนใหม่เลยนะครับจะทำเท่าที่ทำได้นะครับ ขออนุญาตปัดฝุ่นก่อนดีกว่า เราปัดคร่าวๆก่อนนะ ตอนนี้นะเรายังไม่รู้สาเหตุนะครับว่ามันเสียจากอะไรแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรื้อทั้งหมดก่อนนะครับเพื่อดูตัวอุปกรณ์ด้านในก่อนนะครับว่ามีอะไรที่เสียหายไหมนะครับอาจจะแค่แบตเสียก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นที่ตัววงจรหรือตัวเมนบอร์ดเขามีปัญหาก็ได้นะครับ ทำพี่ได้กลิ่นแบตปะ โอเคครับเรามาต่อนะครับก็พอดีเมื่อกี้นะครับน้องถือแบตเตอรี่ก้อนใหม่มาให้ผมนะครับเพื่อจะมา test นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันผมถึงก็ต้องหยุดคลิปเลยเพราะว่าผมได้กลิ่นแบตเตอรี่นะครับคือตอนแรกผมก็เข้าใจแบตเตอรี่ที่กลิ่นออกมาเนี่ยมันจะแบตเตอรี่ใหม่จริงๆไม่ใช่นะครับเราได้กลิ่นแบตเตอรี่นะครับจากตัวนี้ อ่าเป็นกลิ่นแบตเตอรี่อ่าเหมือนตัวเซลล์แบตเตอรี่มันรั่วครับมันจะมีกลิ่นออกมานะครับผมก็เลยเดาและตอนนี้ใช้คำว่าเดาแล้วก็เป็นคือแบตเตอรี่น่าจะบวมนะแล้วก็น่าจะเสียแล้วนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันตุงๆนะครับเห็นปะแบตเตอรี่อยู่บริเวณนี้ เนี่ยเห็นปะที่ผมบอกว่ามันวางแล้วมันมันกระดกอ่ะผมเอาไม้มาทับทาบให้ดูเดี๋ยวอ่ะไม่รู้ว่าจะเห็นไหมถ้าเราทาบเนี่ยมันจะต้องไม่มีช่องว่างตรงนี้เห็นปะ อันเนี้ยคือมันนูนตรงนี้ไง เห็นปะเนี่ยเออตอนนี้แบตเตอรี่มันบวมนะครับก็เดี๋ยวเราต้องรื้อเพื่อที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่กันผมคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็คงจะจบนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาค่อยๆเลื่อนชิ้นส่วนนี้กันนะครับตรงที่แบตเตอรี่มันบวมนะครับต้องบอกก่อนนะรุ่นนี้นะเราจะมีน็อตอยู่สองตัวที่ขันยากมากต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับแต่ผมก็ขันออกมาได้แล้ว ถ้าใครเคยแกะก็คงจะรู้นะครับว่ามันแกะยากมากโอเคอย่างที่ผมบอกครับแบตเตอรี่ตรงนี้มันบวมเห็นไหมครับเห็นปะว่ามันบวมมันแบ่งเป็นสองเซลล์นะด้านในจะมีก้อนนี้กับก้อนนี้ก้อนริมนี้ไม่บวมแต่ก้อนริมนี้บวมเห็นไหมครับว่ามันบวมแข็งเลยอ่าตัวนี้แบตเตอรี่ก้อนนี้จะใช้แรงดันอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่ใหม่กัน โอเคแบตเตอรี่ใหม่นะครับก็ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับตัวนี้จะอยู่แค่อ่ะหนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์เท่ากันนะครับนี่ก็คือเราใช้แบตเตอรี่สเปคเดิมนะครับ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์อันนี้ก็ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ ก็เป็นแบตทดแทนนะครับที่สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ ขนาดอะไรเท่ากันหมดเลยนะครับเห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนแบตกันก่อนนะครับผมก็ยังไม่ confirm ว่าเปลี่ยนแบตแล้วจะหายนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องขอลองก่อนนะครับ ก็ผมก็ใส่อุปกรณ์ไปบางส่วนนะครับเรายังไม่ใส่ครบเนาะเพื่อ test ก่อนนะครับก็เดี๋ยวขอจะลองเปิดเครื่องดูนะ โอเคมีไฟขึ้นมีเสียงออกมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองกดปุ่มบลูทูธนะครับเพื่อแชร์บลูทูธกันก่อนนะครับนี่นะเจอเห็นปะเจอบลูทูธละ JBL BoomBox นะครับ โอเคเชื่อมแล้วเดี๋ยวเราลองไปเปิดดูเสียงอาจจะไม่กระหึ่มมากนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ปิดตู้นะครับ เห็นไหมดังแล้วนะครับ โอเคเร่งเสียงเบาเสียงได้นะครับเร่งเสียงได้ โอเคครับกด stop อะไรได้ปกติก็ ตัวนี้เราก็การันตีและ confirm ไปเลยว่าเป็นที่ตัวแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าจากที่เราเห็นก็คือแบตเตอรี่มันบวมนะครับก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวนี้กันแล้วก็เดี๋ยวประกอบนะครับแล้วก็เดี๋ยว clean เครื่องให้ลูกค้าก็เป็นอันจบแล้วครับ โอเคครับก็เราก็ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ประกอบกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ clean ตัวเครื่องตัว body ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูนะครับสภาพตอนมานะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นไงครับคนละเรื่องเลยนะครับทำความสะอาดให้หมดแล้วนะครับจากฝุ่นเยอะๆเราก็ล้างให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ในล้างในที่นี้ไม่ได้เอาน้ำมาล้างนะครับเราก็มีวิธีทำความสะอาดของเราโดยที่เราไม่ให้โดนน้ำเลยเพราะว่าบางส่วนนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่สามารถโดนน้ำโดนความชื้นได้นะครับต่อให้รุ่นนี้จะกันน้ำนะครับแนะนำว่าอย่าไปโดนน้ำจะดีที่สุดแล้วก็ในส่วนของตัวชิ้นนี้นะครับเราก็ทำความสะอาดได้ประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะต้องเอาไปซักนะครับแต่ว่าเนื่องจากเราอยู่บนห้างเนาะบางทีพื้นที่มันอาจจำกัดนิดนึงนะครับก็นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ลำโพงบลูทูธนะครับไม่ว่าจะเป็น Marshall JBL หรือรุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถนำเข้ามาเปลี่ยนแบตหรือมาซ่อมอาการเปิดไม่ติดอาการอื่นๆนะครับได้ทุกอาการเลยทักเข้ามาสอบถามกับเราได้นะครับที่ ไลน์ Mister Service หรือลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากมาหาผมด้วยตัวเองนะครับก็สามารถมาได้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามโซนเซ็นทรัลนะครับ